สวัสดีครับทุกคน ผมกลับมาแล้วนะครับ เอ่อ ช่องผมอ่ะ ผมไม่ได้ลงคลิปมาเป็นโคตรหลายเดือนอ่ะทุกคน ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้แบบชุดใหญ่เลยคือ เอ่อ แรงใหญ่ แรงใหญ่หนึ่งตา ซีซีอีกหนึ่งตานะทุกคน โอเคนะ โอเค แรงใหญ่หนึ่งตา ซีซีหนึ่งตานะทุกคน ใช้ skill เดี๋ยวผมจะไปเล่น ซี ซี ก่อนนะ แล้วค่อยไปเล่นแรงใหญ่ ใช้ skill สี่ วี สี่ ของผมคือนี่ครับ จะประมาณนี้ครับ เซต สี่ วี สี่ ของผม ของแต่งผมไม่ได้ใส่อะไรนะ ไปไปลุยกันเลยแล้วทุกคนผมจะเจอทีมทีมฝั่งตรงข้ามที่โหดไหม เดี๋ยวผมก็ต้องซื้อปืนก่อนนะทุกคน ปืนนี้ เราก็จะซื้อเห็ดด้วยนะ เราจะโค้งเพื่อนนะทุกคน เดี๋ยวลองวงสีแดงออกก่อน ผมเอาไลดวยหัวเคนมา แล้วก็ลูนวยหัวข้า แล้วก็ฮายาตวยหัวโข แล้วก็โจตวยหัวข้านะครับ ตัวละครสีตัวนี้ที่ผมเอามา ผมเอามาประมาณนี้แหละครับ แล้วทุกคนผมจะจะชนะไหมเนี่ยตอนเนี้ย ผมอยู่สามสิบห้าดาวนะ แดง elite elite heroic สามสิบห้าดาว โอเค อุ้ยเจ็บหนักเพื่อนเจ็บหนัก โอ้ no เดี๋ยวปล่อยมันไปดู มันจะติดไหมอ่ะ อืม ว่าแล้วว่าต้องไม่ติด เออ ดาวดาวดาวแต่อัดตัวนะทุกคน ชึบจึ๊บ อุ้ย เจ็บอยู่นะ หมายถึงผมนี่แหละเจ็บ เจ็บอยู่นะเนี่ย ปุ้ง จุบ อุ้ยไม่ตาย ถึกจัง เออ นี่นี่นี่เผื่อจะตายนี่ เพื่อนไหวไหมน่ะ เออ สวยเพื่อนเคลียร์ตัดไปเกมสองเลยนะทุกคน โอเคทุกคนตัดมาเกมสองแล้วนะ ผมได้เลือกมาเป็นปืนพาราเฟลนะ เพราะว่า ด่านนี้มันต้อง อันนี้มันไม่ได้เน้นเน้นระยะใกล้นะทุกคน อันนี้มันเน้นระยะไกล ผมก็เลยเลือกมาเป็นพาราเฟล ทุกคนใครอยากเล่นกับผมก็สามารถแอดมาได้นะครับ ผม ชื่อของผมคือเบอร์สามนะทุกคน ชื่อผมอ่ะเบอร์สาม สีชมพูเบอร์สามอ่ะ ชื่อผม ใครอยากเล่นกับผมแอดมาได้เลยเดี๋ยวผมจะรับนะทุกคน แต่ฝีมือผมก็ไม่ได้เก่งมากนะ ไม่ได้กากมากไม่ได้เก่งมากก็ฝีมือระดับคนปกติ โอ้ my god ไม่มี โอ้โห กะว่าจะโค้งให้เพื่อนซะหน่อยแต่ว่า โดนเข้าชาร์จเฉยเลยวะ เพื่อนไหวไหวไหวชิวไหวชิวเพื่อนเพื่อนไหวชิว เออเนี่ยทุกคนเพื่อนไหวชิวนะทุกคน ไปเดี๋ยวตัดไปเกมสามเลย โอเคทุกคนตัดมาเกมที่สามนะผมก็เลือกมาเป็นซองใหม่นะทุกคน เพราะว่าด่านนี้มันเป็นระยะใกล้นะทุกคน โอ้โห อาฮือ ลงไปก่อน ประสบการณ์ของผมเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะทุกคน ผมกลับมาเล่น Free Fire ได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเออไม่รู้แล้วจะพูดทำไมวะ เออสวยเพื่อน เดี๋ยวผมจะรออยู่ด้านล่างนะทุกคนเกมนี้ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวตัดไปเกมที่สี่เลยทุกคน โอเคทุกคนแต่มาเกมที่สี่แล้วมา ทุกคนมีใครรอดูคลิปผมบ้างอ่ะฝากคอมเมนต์หน่อยนะถ้ามันคอมเมนต์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ผมกลับมาทำช่องแล้วนะทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนนะทุกคน ผมเกมนี้ผมได้เลือกมาเป็นสไนนะทุกคนเพราะว่า นี่ร้อยห้าสิบเพื่อนเจ็บหนักมาก นี่ไงเจ็บหนักอีกแล้วแป๊บนึงนะทุกคนใครโทรมาเนี่ยโอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพื่อนเพื่อนโทรมาแล้วทุกคน อาเฮือเพื่อนโทรมาตอนไหนตอนนี้วะเนี่ย อ้าวเพื่อนโทรมาทำไมอีกแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะเพื่อน อ้อย เดี๋ยวตัดสายไม่ได้โอเคตัดสายได้ ผมขอเปลี่ยนนะทุกคน เออคลิปนี้ก็จะเป็นสี่วีสี่เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นแรงใหญ่นะทุกคนบ๊ายบาย